สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้เราก็มาอยู่กับตัวเลื่อยตัดองศาหรือว่าแท่นตัดองศาสไลด์ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ FESTOOL เป็นรุ่น KAPEX KS 120 REB เป็นเลื่อยองศาที่ต้องบอกว่าราคานี้ไม่ถูกเลยนะครึ่งแสนทำไมมันถึงแพงแล้วมันมีดีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก็อย่างที่เห็นนะครับตัวนี้ที่วางอยู่บนโต๊ะตรงนี้ก็คือจะเป็นไซส์ขนาดของเลื่อยตัดองศาของ FESTOOL ซึ่งขนาดต้องบอกว่าเป็นขนาดที่ใหญ่กำลังดีเป็นไซส์ขนาดมาตรฐานเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแรกกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรเจ๋งยังไงอย่างแรกก็คือตัวนี้มันสามารถจัดเก็บไว้อยู่นะครับเวลาต้องการที่จะใช้งานก็คือก็มันจะมีตัวสลักล็อกตรงนี้อยู่เห็นไหมให้เราดึงนะครับกดลงนิดนึงดึง ตัวนี้ก็จะพร้อมใช้งานเสร็จแล้วนะครับตรงแท่นสไลด์ช่วงนี้นะครับก็จะมีลูกบิด ล็อกไว้อยู่เพื่อที่จะให้สไลด์ได้ ถ้าเกิดว่าเราล็อกไว้ ก็จะสามารถสไลด์ได้นั่นเองอย่างที่บอกนะครับนี่คือท่าพร้อมใช้งานของตัวเลื่อยองศาของ FESTOOL ซึ่งตัวนี้มันเป็นเลื่อยองศาไฟฟ้านะมาด้วยกำลังวัตต์ที่ 1,600 วัตต์สามารถปรับรอบได้สูงสุด 6 รอบนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ 1 ถึง 3,600 รอบต่อนาทีซึ่งการปรับรอบของเขาก็อยู่ทางด้านหลังซึ่งก็สามารถเลื่อนปรับได้เลยโดยที่การปรับรอบของเขานะครับก็จะสัมพันธ์กับการใช้งานใบของเขาอีกนะครับซึ่งใบของ FESTOOL มีหลากหลายมากๆครับไม่ว่าเราจะตัดไม้แบบไม้ลามิเนตตัดแนวตามเสี้ยนขวางเสี้ยนอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถมาดูรอบได้นะครับซึ่งเขาก็จะบอกตามสีเลยว่าใบชนิดนี้ใช้รอบประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพในการตัดที่ดีรอยตัดที่สวยงามนั่นเองก็สามารถปรับรอบได้ตามนี้ได้เลยต้องบอกว่าเจ๋งดีนะแบบรายละเอียดดีมากๆเลยแน่นอนนะครับ FESTOOL เขาซีเรียสในเรื่องของการดูดฝุ่นอยู่แล้วซึ่งตัว FESTOOL เองก็จะมีท่อดูดฝุ่นมาแค่ตัวเดียวเป็นขนาด 36 มิลก็สามารถใช้งานร่วมกับท่อดูดฝุ่นน่าจะเป็นไซส์ขนาดมาตรฐานบอสก็มีนะครับไซส์ประมาณนี้ก็สามารถใส่ร่วมกับ FESTOOL ได้นะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ใช้งานร่วมกับสายดูดฝุ่นของ FESTOOL เขาจะมีท่อดูดแค่ทางด้านบนท่อเดียวนะครับแต่ว่าตรงด้านล่างเขาก็จะมีตัวดูดฝุ่นตัวนี้ที่เป็นยางอยู่สามารถเก็บฝุ่นได้สูงสุดของ FESTOOL นะประมาณ 88% ครับซึ่งแน่นอนว่ามันเก็บไม่หมดอยู่แล้วด้วยที่ว่ามันเป็นเลื่อยองศาใครที่เคยใช้มันเป็นปัญหามากๆนะครับสำหรับในเรื่องของการเก็บฝุ่นมันเก็บไม่หมดจริงๆแต่เราสามารถตีตู้ออกมาเพื่อที่จะเก็บฝุ่นอีกทีหนึ่งได้นะครับในเรื่องนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากและข้อพิเศษของตัว FESTOOL ตัวนี้ก็คือมันให้เลเซอร์มาเป็น2เส้นครับก็คือเราสามารถเปิดปิดได้ทางด้านหลังนะ ตรงนี้กดปุ๊บเส้นเลเซอร์ก็จะออก เห็นไหมครับมันจะมีเส้นเลเซอร์อยู่2เส้นก็คือ เราสามารถตัดได้เลยโดยที่ดูแนวเส้นนะครับซึ่งช่องว่างตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นขนาดของใบเลื่อยนั่นเองนะเราสามารถดูได้ทั้งสองฝั่งนะครับนั่นก็หมายความว่าใครที่ถนัดด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาก็สามารถตัดได้โดยที่เราดูแนวเส้นได้เลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมอยู่ฝั่งซ้ายตัดด้วยด้านซ้ายก็ดูเส้นแนวเส้นตรงนี้ได้นะครับหรือว่าผมจะตัดทางด้านขวานะครับ ก็สามารถตัดได้เช่นกันถ้าหากว่าเส้นเลเซอร์เราไม่ตรงนะครับหรือว่ามันไม่แม่นยำก็สามารถปรับเพิ่มได้นะตรงนี้ซึ่งก็จะมีติ๊กเกอร์ปิดไว้อยู่เราต้องเจาะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันจะอยู่ช่วงนี้เห็นไหม มันจะมีรูๆอยู่ก็ลองคำดูก็เจาะเข้าไปเพื่อที่จะขันปรับได้เลยเขาจะเป็นตัว L กับ R ให้อยู่ซึ่งก็สามารถปรับได้ค่อนข้างจะละเอียดมากๆในส่วนของใบตรงนี้ผมใช้เป็นใบของฟอยล์นะซึ่งใบที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นใบตัวนี้นะครับเป็นขนาด10นิ้วนะครับรูเพลาขนาด30มิลและก็ความหนาอยู่ที่ 2.5 มิลนะความละเอียดของฟันตรงนี้ให้มาเป็น60ฟันนะครับก็เป็นฟันขนาดที่กำลังดีไม่ละเอียดมากและก็ไม่หยาบจนเกินไปเป็นไซส์ขนาดกลางๆนะ อันนี้คือใบเดิมของเขานะครับซึ่งเขาก็จะมีแถบสีอยู่เห็นไหมซึ่งเราสามารถดูด้านตรงที่เราปรับรอบนะครับก็จะเห็นได้ว่าปรับรอบตามสีได้เลยซึ่งดีมากๆโอเคนะครับอย่างที่บอกนะเส้นเลเซอร์เราสามารถดูได้ทั้งสองด้านนะครับ เห็นไหมปึ๊บ หรือเราถนัดด้านซ้ายนะครับก็สามารถทำได้เช่นกัน จะเห็นได้ว่าตัดได้ง่ายและก็ดีมากๆในส่วนของการดูดฝุ่นก็อย่างที่เห็นไปนะครับเดี๋ยวผมลองให้อีกทีหนึ่งนะว่ามันสามารถเก็บฝุ่นได้ประมาณไหนนะครับอันนี้เป็นไม้ที่เป็นไซส์ขนาด20 มิลเดี๋ยวดูว่าการเก็บฝุ่นของเขาได้ประมาณไหนนะ ก็ประมาณนี้เลยก็จะเห็นได้ว่ายังมีฝุ่นตกตามโต๊ะอยู่ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของตัวเลื่อยองศาอยู่แล้วนะแบรนด์ไหนก็ตามนะครับจะไม่สามารถเก็บฝุ่นได้ 100% เลยสักตัวทีนี้ในด้านของการปรับมุมองศานะครับตัวนี้สามารถปรับได้ค่อนข้างจะละเอียดมากๆโดยการปรับของเขาจะมีตัวกดนะครับตรงเนี้ย คันโยกตรงนี้นะครับกดปุ๊บดันได้เลยนะครับ โดยการปรับองศาของเขาสามารถปรับได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะทางด้านซ้ายนะครับก็คือฝั่งนี้ สามารถปรับได้สูงสุดที่50องศานะครับแต่พอมาทางฝั่งด้านขวานะครับฝั่งนี้ สามารถปรับได้สูงสุดที่ 60 องศา ซึ่งจะไม่เท่ากันนะมีระยะห่างกันประมาณ 10 องศา และข้อที่เจ๋งของเขาก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีล็อกอยู่ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นตัวล็อกที่เป็นองศาที่เราใช้กันบ่อยอย่างนี้ดีกว่า อย่างเช่นถ้าผมปรับไปที่0องศา เห็นไหมฮะมันก็จะล็อกให้พอดีเลยนะครับ ตรงสเกลของเขาก็จะบอกไว้ชัดเจน ปรับมาอีกทีนึงนะครับ กดปุ๊บเลื่อน ก็จะล็อกให้แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นองศาที่เราใช้งานบ่อย ตัวนี้เป็น0องศา 15 องศานะครับ 22.5 องศา แล้วก็เลื่อนมาอีกก็จะเป็น 30 องศา เลื่อนมาอีกก็จะเป็น 45 องศานะครับ แล้วก็ สูงสุดของเขาก็คือ 60 องศา ซึ่งเป็นองศาที่เราใช้งานกันบ่อยก็จะมีตัวล็อกมาให้ ซึ่งสะดวกและก็ง่ายต่อการใช้งาน และแน่นอนถ้าเราไม่ได้ใช้องศาที่เขาให้มาตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้องศาอื่น อย่างเช่นผมใช้ประมาณ 50 ฝั่งนี้ ผมก็สามารถกดล็อกได้ตรงนี้ครับ ซึ่งมันก็จะไม่ดิ้นไปไหนแล้วนะครับ ซึ่งปกติถ้าเราไม่ได้ล็อกนะ มันก็จะสามารถเลื่อนได้แบบนี้ พอเราได้องศาที่เราต้องการก็กดลงเนี่ย แบบนี้ ซึ่งแน่นแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆ ถ้าเราต้องการที่จะปรับองศาเหมือนเดิมก็ให้ดันขึ้นนะครับ แล้วก็บิด จะเห็นได้ว่าการปรับหรือว่าการหมุนองศาทำได้ง่าย และก็ perfect และก็ค่อนข้างที่จะอิสระสำหรับเราเลย ทีนี้ในด้านของตัวรั้วเองนะครับ ก็ให้มา2ฝั่งนะ สามารถยืดเข้ายืดออกได้นะครับ โดยตัวรั้วด้านหลังเขาจะมีตัวล็อกตรงนี้ให้อยู่ คลายออกนะครับ แบบนี้สามารถถอดออกได้เลย เขาจะมีตัวล็อกตรงนี้ให้อยู่นะ ถ้าเราถอดออกไม่ได้ให้เราคลายสกรูเนี้ยลงเข้าไปหน่อย ถ้าต้องการที่จะใส่กลับก็ แบบนี้ได้ ซึ่งก็สามารถทำได้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ปึ๊บ ส่วนในตัวปากกาจับของเขาก็ให้มา ซึ่งการใส่ของเขาหรือว่าการใช้งานผมรู้สึกว่ามันง่ายและก็ดีมากๆเลยก็คือเวลาเราต้องการจะใส่นะครับ ให้เราหันทางด้านนี้ออกไปด้านหลังทางนี้ ปึ๊บแล้วก็บิดมา แค่นี้ก็ล็อกเรียบร้อย ถ้าเราต้องการที่จะจับ กดแล้วก็ดันคันโยกตรงนี้ ไปทางด้านหลังก็จะเห็นได้ว่าแน่นแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะคลายก็ปลดแล้วก็ดึง เห็นไหมซึ่งง่ายแล้วก็สะดวกปกติถ้าเป็นแบบคลาสสิกก็คือเราต้องกดแล้วก็หมุนเนาะแต่ตรงเนี้ยก็คือดันลงอย่างนี้เลย แล้วก็ดันคันโยกแค่นี้ก็อยู่แล้ว นะครับในส่วนของด้านปากกาจับก็ถือว่าดีและก็เจ๋งมากนะครับ สามารถใส่ได้ทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้ แบบนี้ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของการปรับองศา ตัวนี้มันสามารถปรับเอียงได้ทั้ง2ด้านเลยด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ซึ่งการปรับของเขาก็ ง่ายและก็ดีเหมือนกัน perfect ด้วยนะครับ ก็คือให้เราเปิดฝาตรงนี้แล้วก็ดัน แบบนี้ได้เลยถ้าเราได้องศาที่เราต้องการปุ๊บก็ล็อก แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับซึ่งในด้านของตัวสเกลเขาก็จะบอกน่าจะชัดเจนนะครับก็คือจะมีทั้งสองด้านนะครับด้วย nameplate ที่เป็นเหล็กแบบนี้ ซึ่งเราสามารถดูได้ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาได้เลยซึ่งสะดวกและก็ง่ายต่อการปรับมากๆแล้วก็ทางด้านบนจะสังเกตเห็นว่าตัวนี้มันจะเป็นลูกบิดสีเขียวนะครับอย่างตัวนี้มันเป็น0ถึง45องศาคือได้ทางด้านเดียวนะถ้าเราต้องการจะปรับทั้งสองด้านก็บิดมาตรงนี้ปุ๊บ จะลบ45บวก45ก็ทำได้นะครับหรือถ้าหมุนมาอีกรอบหนึ่งปุ๊บ ก็จะสามารถปรับองศาได้สูงสุดถึง47องศาเลยนะครับก็คือสามารถดันลงไปสุดได้เลยแบบนี้ ถ้าเกิดว่าการปรับอย่างเงี้ยมันเล็งยากไปตัวด้ามจับของเขาเองก็จะมีตัวหมุนปรับองศาให้เราแบบ หมุนได้ง่ายหรือว่าเน้นความละเอียดมากขึ้นก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับโดยใช้มือหมุนแบบนี้นะ เห็นไหมฮะ อย่างเช่นผมต้องการที่15องศานี่แล้วก็ล็อกได้เลย ก็สามารถทำได้ง่ายและก็ดีมากด้วยทีนี้นะครับอย่างที่บอกนะมีระยะการตัดตั้งฉาก90องศานะได้ที่88มิลครับกว้าง305มิลแต่ถ้าเราต้องการที่จะตัดแบบ120มิล60มิลทำไงนะครับก็คือตรงนี้ ครับให้เราดันเสียบล็อก นะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะปกตินะครับ ปกติถ้าเราตัดนะครับ มันก็จะสูงสุดได้แค่นี้เห็นไหมถ้าเกิดว่าไม้เราลึกจริงๆนะครับมันจะชนตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีระยะการตัดอยู่ที่แค่88มิลนะครับโดยประมาณนะ ถึงแค่นี้มันจะชนนะครับถ้าไม้เราสูงไปแต่ถ้าเราต้องการที่จะตัดท่อนไม้ที่มีความสูงเกินกว่านี้เราทำไงนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับให้เราดันคันโยกมานะครับแล้วก็ดันกลับ เห็นไหมฮะตรงนี้มันจะได้สูงสุดอยู่ที่120มิลแต่ว่าความกว้างที่ได้ก็คือมันจะไม่เกินตรงนี้คือช่วงนี้60มิลนั่นเองก็คือ120 60ก็เหมาะสำหรับใครที่ตัดพวกไม้ท่อนไม้เสาอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้เหมือนเดิมก็ปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเราล็อกไลท์จะไม่สามารถสไลด์ได้แล้วนะเนี่ยเห็นไหมมันจะล็อกการสไลด์เรียบร้อยเลย ก็คือให้เรากดก่อน แบบนี้ในกรณีที่เราต้องการที่จะซ้อร่องหรือว่าการตัดไม่ขาดก็สามารถทำได้เช่นกันก็จะสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะมีคันโยกอยู่นะครับซึ่งตำแหน่งเนี้ย ตรงนี้นะก็คือเป็นการตัดปกตินะครับก็คือเราสามารถตัดขาดได้แบบปกติได้เลย แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะตัดไม่ขาดหรือว่าการเซาะร่องล่ะนะครับก็คือให้เราดันลง ปึ๊บ เห็นไหมฮะตรงเนี้ยสุดแล้วนะแล้วเราสามารถปรับระยะได้โดยการหมุนนะครับปึ๊บ เห็นไหม เราสามารถตั้งความลึกได้ในการเซาะซึ่งดีมากๆนะครับในจุดนี้ปรับได้ง่ายนะครับเซาะได้ง่ายนะ ประมาณนี้ละกันนะครับซึ่งมันก็จะซ่อไม่ขาดปกติถ้าจะซ่อขาดก็ให้หาอะไรมาหนุนทางด้านหลังแบบนี้ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ นี่คือการซ้อร่องของเขาก็สามารถทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยทางด้านของตัวฐานตรงนี้ก็ยังสามารถปรับยืดขยายไปได้อีกนะ ชึบได้ทั้งสองด้านเลยนะครับในกรณีที่เราตัดไม้ท่อนที่มีขนาดความยาวมากหน่อยก็สามารถปรับได้แล้วก็ล็อกปิดล็อกแบบนี้ ซึ่งง่ายและก็สะดวกนะครับต่อการยืดเข้าหรือว่าจัดเก็บนะปึ๊บ แค่นี้เองก็เรียบร้อยไอ้ตัวนี้นอกจากที่มันจะล็อกใบแล้วนะครับมันยังเพิ่มความปลอดภัยก็คือเราจะไม่สามารถกดสวิตช์ได้นะครับก็คืออย่างเงี้ย ผมพยายามจะกดเปิดเครื่องนะ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้เห็นไหมฮะนั่นหมายความว่ามันช่วยได้ดีเลยนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนไปอาจจะลืมถอดปลั๊กอย่างเงี้ยฮะอาจจะเผลอไปกดได้หรือเครื่องอาจจะแบบทำงานเองได้อย่างเงี้ยตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับคือถ้าเราเกิดปิดกับ นี่ก็ช่วยได้ดีเลยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนใบนะครับตัวเนี้ยสามารถเปลี่ยนใบได้ง่ายแล้วก็ดีมากๆด้วยนะก็แค่ เนี้ยมันจะล็อกอัตโนมัติให้เลยซึ่งเราไม่ต้องคอยใช้อีกมือหนึ่งกดไว้เพื่อไม่ให้ใบหมุนใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะล็อกให้เลยก็ถือว่าง่ายนะครับเราต้องการที่จะเปลี่ยนใบถ้าสังเกตตรงประกับมันจะมีลูกศรบอกนะว่าถ้าเราต้องการที่จะปลดล็อกอย่างเงี้ยหมุนไปทางไหนถ้าเราต้องการที่จะขันแน่นหมุนไปทางไหนซึ่งเนี้ยเขาก็จะบอกอยู่บางทีเราลืมเนาะแบบไม่ได้ใช้งานบ่อยหรือว่าขันเปลี่ยนใบบ่อยว่าเอ๊ะงงว่าหมุนไปทางไหนซึ่งนี้เขาก็จะบอกไว้ให้เลยค่อนข้างจะชัดเจนและก็ดีมากๆแล้วก็ตัวนี้มีอุปกรณ์เสริมเข้ามานะคือตัวนี้ครับมันอยู่ทางด้านหลังนะสามารถหยิบออกมาได้เลยมันจะเป็นตัวคัดลอกมุมคือเวลาเราต้องการที่จะใช้นะครับก็ดึงออกมาได้เลย แบบนี้อย่างเช่นผมต้องการที่จะคัดลอกมุมนะเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆเลย ประมาณนี้ก็คือมันจะวาดมุมด้านในครับประมาณนี้แล้วก็สามารถเอามาวางทาบนะครับ แบบนี้ได้เลย แล้วเราก็หมุนปรับ ประมาณนี้เห็นไหมแล้วก็ได้มุมหรือว่าองศาที่เราต้องการที่จะไปตัดได้แล้วและเวลาที่เราต้องการที่จะวาดมุมด้านนอกนะครับก็ทำได้นะก็คือดันอันนี้ออกมา ชึบ นี่แล้วก็คัดลอกจากตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้ แล้วก็เอาไปทาบเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยสำหรับงาน built-in อย่างนี้ดีกว่าบางทีเราต้องการที่จะเข้ามุมตู้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ตัวเนี้ยไปก๊อปมาได้นะครับไปก๊อปมุมหรือว่าคัดลอกมุมมาได้นั่นเอง ส่วนการตัดไม้แผ่นนะครับก็ธรรมดาทั่วไปเลยปึ๊บ ขาจับ ตัวนี้ย้ายได้ง่ายนะสะดวกนะครับ เสียบปุ๊บหมุนกลับมานะกดจับไว้ได้เลย แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ การตัดปรับองศาต่างๆนะครับทำได้ง่ายนะ อย่างนี้ ครับปรับแบบ ละเอียดหน่อยก็ใช้ด้ามจับนะครับหรือว่าจะโยกเอาก็ได้ นี่ซึ่งก็มีสเกลให้ดูทั้งสองด้านเลย ประมาณนี้ ล็อกนะครับ ก็จะมีเส้นแนวเลเซอร์บอกให้เลยนะว่าอยู่ตำแหน่งไหนแบบนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานการตัด หรือว่าจะปรับในเรื่องของตัด45นะครับก็ทำได้ง่ายนะปึ๊บ เลื่อนเราได้เลย เนียนกิฟนะครับความแม่นยำเหลือๆนะ เดี๋ยวลองวัดฉากกันดูสักนิด ประมาณนี้ นะครับ ก็โดยรวมนะครับก็จะมีประมาณนี้แหละหลักๆก็คือมันสามารถปรับได้ง่ายนะครับแล้วก็ปรับได้ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็แม่นยำแล้วก็เที่ยงตรงดีการใช้งานฟังก์ชันอื่นๆก็ทำได้ง่ายเนาะอย่างเช่นตัวนี้ปรับองศามาแล้วก็บีบเลื่อนอย่างนี้เองก็จะล็อกให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าจะเป็นการปรับ ทางด้านหลัง ก็ทำได้ง่ายเช่นกันปึ๊บปึ๊บว่าจะหมุนแบบละเอียดเอานะครับซึ่งสเกลมันมองได้เห็นแบบง่ายมากนะครับแบบชัดเจนเลย อยากได้กี่องศาอะไรเงี้ยแล้วก็เส้นเลเซอร์2เส้นนะครับประมาณนี้ซึ่งในเรื่องของการดูดฝุ่นวันนี้ผมใช้ร่วมกับเป็นตัวดูดฝุ่นของ FESTOOL เองนะครับซึ่งก็จะเป็น ตัวนี้เลยนะ ชึบก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ เป็นของ FESTOOL นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นไซส์เล็กของเขานะครับเป็นขนาด 15 ลิตรนะ 1,200 วัตต์ก็เป็นรุ่น CTL Mini นะครับหรือว่าผมเรียกว่าเป็นขนาดไซส์เล็กแล้วกันมินิก็ระบบกรองฝุ่นอยู่ที่ระดับ low นะซึ่ง FESTOOL เขาจะมี low แล้วก็กลางแล้วก็ high เลยกรองฝุ่นได้ยิ่งเยอะก็กรองได้แบบละเอียดมากแล้วตัวนี้จะเป็นระดับ low มาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายด้วยตัวล้อนะทางด้านหลังจะเป็นล้อใหญ่นะครับทางด้านหน้าก็จะเป็นล้อเล็กแบบนี้สามารถแบบโค้งเคลื่อนย้ายได้ง่ายอะแบบ ประมาณนี้เลยซึ่งก็สะดวกนะ ถ้าเราต้องการที่จะเบรกนะครับตรงนี้มันก็จะมีเบรกได้ก็สามารถเตะเข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับก็จะล็อกเรียบร้อยถ้าเราต้องการที่จะดึงใช้งานก็เตะไปปึ๊บ อันนี้ก็ง่ายก็สะดวกดีนะครับสำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่นตรงนี้อย่างตัวนี้ผมต่อฟังก์ชันเข้ากับตัวโต๊ะเลื่อยอยู่นะครับก็จะมีตัว ด้านหน้านะก็จะเป็นปลั๊กพ่วงลักษณะแบบนี้มาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กของโต๊ะเลื่อยนะครับซึ่งผมก็มาเสียบเข้ากับตัวเครื่องดูดฝุ่นได้เลยก็จะเป็นปลั๊กขากลมนะ แบบนี้แล้วก็ปลั๊กของตัวเครื่องดูดฝุ่นก็เสียบปลั๊ก power บ้านแบบนี้ได้เลยพอผมเริ่มทำงานนะครับเปิดเครื่องเลื่อยองศา ก็จะเห็นได้ว่าเครื่องดูดฝุ่นก็จะทำงานเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมกับตัวเลื่อยเลยนะนี่ก็สะดวกมากนะครับสามารถใช้งานร่วมกับเครื่องมือของ FESTOOL ได้ทุกรุ่นเลยหรือว่าแบรนด์อื่นก็ได้เช่นกันนะครับขอแค่ขาปลั๊กมันเข้ากันได้แค่นั้นเลยทีนี้มาดูในหน้าตาของตัวแผง control กันบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีฟังก์ชันนะอย่างแรกคือตัวนี้จะเป็นปลั๊ก power เนาะ และส่วนนี้นะครับก็ปรับแรงดูดนั่นเองนะครับสามารถปรับได้5ระดับนะครับก็คือต่ำสุดอยู่ที่350วัตต์สูงสุดอยู่ที่ 1,200 วัตต์การปรับก็จะเป็นระบบสัมพันธ์นะกดที่ปุ่มบวกลบได้เลยเดี๋ยวผมลองเปิดให้นะตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสลับโหมดการใช้งานครับอย่างเช่นตัวนี้ผมใช้ฟังก์ชันใช้งานกับเครื่องมืออยู่ก็เปิดไว้ในลักษณะประมาณนี้ แต่ถ้าผมต้องการที่จะเอาตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับมาดูดเก็บฝุ่นดูดพื้นอะไรเงี้ยก็สลับโหมดได้เลยก็กด แบบนี้นะครับถ้าต้องการที่จะปรับระดับแรงดูดนะครับก็เปิดเครื่อง แล้วก็ลดได้เลยนะครับเพิ่มได้เลย แบบนี้นะครับส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็น ตัวปุ่ม power นั่นเองเปิดปิดเครื่องแค่นั้นก็จะเห็นได้ว่า สวยนะในเรื่องของสีอะไรหรือว่าขนาดตัวที่กระทัดรัดทีนี้มาดูทางด้านบนกันนิดนึงก่อนนะครับด้านบนแน่นอนว่าตัวนี้สามารถวางพวกกล่องเครื่องมือซ้อนขึ้นไปอีกได้นะครับพวกที่เป็นกล่องซีเทนเนอร์นะก็จะมีระบบล็อกมาให้เห็นไหมแล้วก็สามารถเอาเครื่องมือนะครับวางตั้งได้เลยเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามและตัวฝา ตรงนี้ เปิดออกมา ด้านในนะครับก็จะมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะสำหรับเอาไว้เก็บสาย ไฟหรือว่าตัวสายของมันเองนะครับสายดูดฝุ่นตรงนี้ แบบนี้นะครับก็สามารถม้วนเก็บเข้าไปได้เลยก็สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายนะครับหรือว่าเข้าไซต์งานหน้างานแบบนี้ ก็สามารถยกได้รับจับนะครับน้ำหนักไม่ได้หนักมากอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าประมาณกิโลน่าจะมาสัก10 กว่านะครับไม่ถึง20นะ ยกได้สบายๆประมาณนี้ และตัวนี้ที่มีฟังก์ชันที่รู้สึกว่ามันสะดวกและก็เจ๋งดีก็คือตัวนี้จะเป็น manual cleaning นะครับหรือว่าเป็นระบบ ทำความสะอาดตัวเครื่องหรือว่าตัวสายนั่นเองนะครับเวลาที่เราใช้งานแล้วเกิดว่าตัวเศษไม้นะครับมันติดพวกในสายในท่อดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ซึ่งเจ๋งมากก็คือใช้ยังไงเดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะ เปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็มีปิด แล้วกดได้เลย นะครับก็คือมันจะช่วยดูดแบบกระตุกให้พวกเศษที่มันติดอยู่ในท่อครับออกให้หมดก็ถือว่าเจ๋งมากครับตัวนี้ ก็ช่วยได้ดีและก็ที่สะดวกและก็ง่ายกว่านั้นอีกก็คือตรงนี้ ก็คือเวลาดึงออกมาปุ๊บเห็นไหมฮะตัวนี้จะเป็นตัวกรองดูดฝุ่นนะครับซึ่งก็เป็นกรองแบบกระดาษนะเป็นแบบฟิลเตอร์นะครับแบบนี้เลย เห็นไหมผมไม่จำเป็นต้องถอดเครื่องออกมาเพื่อที่จะทำความสะอาดตัวกรองแล้วบางทีเราใช้งานไปบ่อยๆอย่างเงี้ยแรงดูดลดลงนะครับเพราะว่ากรองมันตันอย่างตัวนี้เห็นไหม ก็สามารถแกะทำความสะอาดได้ตลอดเวลาเราไม่ต้องแบบ เปิดเพื่อที่จะเอาถุงดูดฝุ่นเอากรองออกนะเพราะแบบนั้นมันยากแต่พอเป็นแบบนี้ ง่ายนะครับ เมื่อไหร่ที่แรงดูดมันตกนะครับก็สามารถดึงออกมาแล้วก็ครอบฝุ่นตรงนี้ออกได้เลย แล้วก็ใช้ลมเป่าได้นะครับตรงนี้ผมไว้ประมาณนี้แล้วกันแล้วเราก็เสียบกลับเข้าที่เดิมไปเลย แค่นี้เองครับซึ่งง่ายและก็สะดวกมากๆนะสำหรับตัวนี้ผมว่าน่าจะครบจบเลยสำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ นอกจากที่จะดูดได้แล้วก็ยังสามารถเป่าได้นะครับคือเป่านี้เป่าแบบไม่ได้ขี้เหร่นะเป่าแรงด้วยนะครับคือถอดตัวสายออกไปได้เลย ด้านในใช่ไหม ปึ๊บ นะครับเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้ฟังก์ชันในการเป่าก็ ง่ายๆฮะ เสียบ คือ ตอบได้แรงมากเหมือนกันนะใช้ทำความสะอาดตัวเครื่องมือหรือว่าชิ้นงานเราได้เลยนะนี่เห็นไหมโคตรเจ๋งดีนะครับปึ๊บ ปิดใช้งานนะครับและก็ตัวสายแน่นอนว่า เป็นสายแบบสายถักนะก็ข้อดีของมันก็คือมันจะ ไม่ติดขัดเวลาเราใช้งานนะครับอย่างเช่นเราใช้งานบนขอบชิ้นงานหรือขอบโต๊ะอย่างเงี้ยฮะคือเราสามารถดึงได้เลย ถ้าเป็นสายดูดฝุ่นแบบคลาสสิกเนาะมันจะเป็นแบบหยักๆก็คือบางทีมันติดนะครับเราดึงไม่ไปอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยดึงใช้งานได้สะดวกแล้วก็โอกาสที่มันจะพับงอยากนะครับเห็นไหม ถ้าไม่ตั้งใจพับจริงๆมันจะไม่พับเลย ครับตัวสายของเขาก็แข็งแรงมากครับทางด้านหัวจะเป็นขนาด 36 มิลนะน่าจะเป็นขนาดที่มาตรฐานอยู่นะครับเพราะบอสผมก็เห็นอยู่นะหัวลักษณะแบบนี้มากิต้าก็มีเหมือนกันก็น่าจะใช้งานร่วมกับเครื่องมือเกือบจะทุกแบรนด์นะเท่าที่ผมดูแล้วพวกมากิต้า บอสอย่างเงี้ยฮะผมลองเอาไปเสียบดูได้อยู่นะ ทีนี้มาดูในด้านในของตัวเก็บฝุ่นกันบ้างนะครับ เชขอถอดปลั๊กก่อนนะปึ๊บ ก็ปลดง่ายๆครับตรงนี้นะจะมีสองฝั่ง นี้ แล้วก็ยกออกได้เลย ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นถุงผ้านะครับที่เก็บฝุ่นอยู่ด้านใน15 ลิตรแค่นี้เลยนะครับซึ่งถุงผ้าก็มีเปลี่ยนครับหรือว่าจะไม่เปลี่ยนก็ได้สามารถใช้ซ้ำได้นะ วันนี้อันนี้ก็ใช้ซ้ำมาหลายรอบแล้วนะครับ ถ้าจะให้ดีก็แนะนำว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับจะได้แรงดูดที่ดี อึ๊บ แล้วเราก็วางใส่ครับเข้าที่เหมือนเดิมนะ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้จะเห็นสังเกตเห็นว่ากรองฟิลเตอร์ก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ คือเวลาที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนกรองครับเราไม่จำเป็นต้องเปิดอย่างนี้เพราะว่ามันลำบากอยู่เนาะ ซึ่งตัวนี้เขาก็ทำมาให้ง่ายต่อการเป่าฟิลเตอร์แล้ว เวลาใส่กลับก็ ล็อก ประมาณนี้เลย ก็มีประมาณนี้สำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่น cleaning ของ FESTOOL รุ่นตัวเล็กนะก็ใช้งานได้กับเครื่องมือทุกรุ่นเลยใครที่อยากได้เครื่องดูดฝุ่นใช้งานดีกับพวกเครื่องมือ Power Tool ถ้ายิ่งเป็นของ FESTOOL ด้วยแล้วก็เซตระบบเข้ากันได้แบบสมบูรณ์อ่ะมานี้สำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็นอกจากตัวเลื่อยองศาแล้วยังมีอุปกรณ์เสริมนะครับอย่างตัวเนี้ยตัวโต๊ะ MFT ตัวนี้เองก็จะเป็นโต๊ะอุปกรณ์เสริมสำหรับวางเลื่อยองศาเหมือนกันนะครับซึ่งสามารถเป็นโต๊ะ MFT ที่เป็นงานประกอบได้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีรูสำหรับใส่แคมได้นะตัวขาสามารถพับได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวโต๊ะนี้แต่ว่าจะไม่มีล้ออะไรนะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีอีกนะครับอย่างตัวนี้นะครับผมเปิดแคตตาล็อกให้ดูเลย จะเห็นได้ว่าในเรื่องของตัวฐานต่อนะครับหรือว่าตัววางไม้เพิ่มความยาวได้อีกนะเป็น Trimming Attachment นะครับก็สามารถต่อได้อีกนะใครที่ใช้งานตัดท่อนไม้แบบยาวๆนะครับอยากได้ที่วางนะ ก็ซื้อเพิ่มได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์แล้วก็จะมี ตัววางโต๊ะเลื่อยนะครับที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ก็มีเหมือนกันที่แบบมีล้อนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ก็มีจะมีหลายแบบมากๆนะครับทางด้านบน ก็มีนี่ ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้ก็จะเป็นฐานวางเหมือนกันแล้วก็โต๊ะ MFT นะตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับอุปกรณ์เสริมต่อต่างๆมีให้แบบ ครบอะสำหรับเลื่อยตัวหนึ่งอะสำหรับปัญหาที่เราเจออยากได้อะไรเพิ่มนะครับเขาก็จะมีให้ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ดีเลยนะครับก็แค่เอามาต่อประกอบเข้ากับตัวเลื่อยองศาเท่านั้นเลยอ่ะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลื่อยองศานะ KS 120 REB ของ FESTOOL ตัวนี้ต้องบอกว่าราคานี้ครึ่งแสนนะเป็น Made in เยอรมันด้วยการใช้งานหรือว่าฟังก์ชันอื่นนี้ใช้งานได้ดีมากครับปรับอะไรต่างๆแบบแม่นยำอ่ะปรับได้ง่ายอ่ะมือใหม่ก็ทำได้แบบง่ายนะครับไม่ต้องเสียเวลาปรับ adjust อะไรมากมายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัวเลื่อย FESTOOL ตัวนี้ใครสนใจหรือว่าอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรต่างๆก็สามารถคลิกลิงก์ในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ติดต่อสอบถามแอดมินก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ